ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับเด้อพี่น้อง FC นะครับครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามลาวโอนรัฐบาลไทย กับอาจารย์เซียนนาดีนะครับ ครับในงวดวันที่30ธันวาคม2566เลขในตารางนะครับ314457ครับฟังนี่ก็697285พี่น้อง แต่ว่าเซียนนาดีมาจับ วิ่งบน4ตัวเดียว จับคู่14กับ74พี่น้อง แต่ว่าตัวนี้ แนวเลขเป่าเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็เอามาเวียงกันจังซี่นะ41 47ไปจังซี่ นะครับแต่มันมา44ครับเลขออก544เนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามต่ออีก พอดีเซียนนาดีมาเล่นน้ำปีใหม่เนาะครับเนาะ
เอาโชคเอาลาภมาฝากใส่ปีใหม่
เอาโชคลาภมาฝากฮอดเฮือน
ครับเอาเลขมาส่ง
<laughs>
เรียกมาส่ง ครับ เอาสวัสดีครับสวัสดีครับเอาสวัสดีสวัสดีสวัสดี
อ้าวครับสวัสดีครับ
บัวบางอาสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตามต่อปล่อยกวนหมูเลยเฮา
ครับ เอาปีใหม่ก็เริ่มต้นปีใหม่อิหยังก็ใหม่ๆครับพี่น้อง FC ครับสิมา
เอาเจ้า
เอาคันว่ามีแต่แนวใหม่ๆนี่เมียนี่เปลี่ยนอยู่บ่
บ่ครับเปลี่ยนบ่ได้
คือว่ามีแต่แนวใหม่
เปลี่ยนลองเบิ่งแหล้ว
ปีใหม่ <laughs>
<laughs>
เบิ่งนำกันพี่น้อง
วันที่17เนี่ยเนาะครับเนาะเรียกออกเนาะ
ครับ 17มค
16นี่เป็นตรงกับวันหยังครับมันคือบ่ออก
วันคู่ว่าซั่นเพิ่นว่า
โอ้17มกรานะครับ
มักแห้งเทเลข17นี่เนาะงวดที่มานี่
ติดตารางให้พี่น้อง FC ก่อน
อันนั้นไม่มันทัน ที่เป็นล็อกคือเก่าแม่นบ่
ครับเฮ็ดนั่นคือเก่า ก็ FC ถามหาหลายเรียกล็อกตัวนี้ FC ว่ามัน แม่นนะ FC ว่าครับก็แม่นอีหลีครับแต่ว่าจับคู่หึงบ่แม่น เลื่อนเจ้าของนะครับ
<laughs>
ผู้ใดสิคิดว่าเลขออกเป๋าเนาะก็เลยบ่จับให้พี่น้อง FC เฮา
แม่นอยู่ มาเป่าก็บ่ว่ากันเนาะ
ครับที่จริงเลขซื้อง่ายบ่ได้กลับนะครับ
วันนี้
ล่าง
ล่าง
ครับ บน ครับนี่รอบที่แล้วครับ <coughs> รอบที่แล้ว FC ก็เบิ่งนะครับ มักซีนะอันนี้เพิ่งมาวงกลมดอกพี่น้อง FC ครับเชื่อนันดีก็เน้นแต่74 41เลขในตารางมันมาตรงๆเลย44ก็เสียดายให้พี่น้อง FC เฮาอยู่
คันเฮาจับเบิดคู่ตัวก็ถูกตัวน่ะ
ถือครับถ้าสูตรล่างก็มี
อืม
8กับ9ก็มีครับเวียนกันอยู่นี่แต่ว่ามันสิเป็นหลายตัว
อืม
จับคู่ก็ให้บ่ถือครับถือว่าบ่เข้านะครับเลขล่าง
อืมแต่ว่าเลขมาคู่ตัวเนาะ
ครับมาทุกตัวสูตรในตารางจะแม่นตลอดค้รับ
โอ ครับพี่น้อง เลขสูตรมาเป็นคู่ตัวแต่ว่าจับคู่บ่เข้า จับคู่บ่ถูก เอางวดนี้ก็เบิ่งอีกเนาะครับเนาะเลขในตาราง
ครับ ครับบนวิ่ง4ครับ
สี่อีกถึงวันนี้
ครับ
โอ้วิ่งสี่พี่น้อง ต้องเหลือตัวหนึ่งแล้วเนาะ
ครับ เลขมันก็มีจังซี่เด้อพี่น้อง FC มี28ครับ
อันนี้เลข
มี 28มี31นะครับ จักสิจับคู่ให้พี่น้องเฮาถืออีกบ่
อืม
นะครับพี่น้อง FC ก็ ถ้านั่นก็จับลองเบิ่งนะครับ
โอ้ซีซีติดไม้อยู่ตัวนี้เนาะ
ครับ ก็เลยมันเป็นตัวเด่นมา2ตัวนะพ่อแต้มก็เลยเอามาเป็นวิ่งนะครับ
อืม
แต่ว่าสิจับคู่บ่จับคือเก่าเด้บ่ออกมาอยู่ดอก44หรือว่าสิออกมากับพี่น้อง FC ก็พิจารณาเบิ่ง
แสดงว่าเดี๋ยวเข้าซอยวิเคราะห์
ครับ
คันเฮาวิเคราะห์ตามเลข CC ออกไปแล้วนี่
ครับ
ถ้าให้วิ่ง4มันก็มี4 1 4 3 4 2 4 8
ครับ ครับ ครับ
แค่นั้น
ครับมีแค่นั้นครับ
อืม
เอาสิจับให้แค่3หางนะครับ
โอ้จับให้สามหาง
ครับ
ครับ แต่ว่า FC วิ่นออกก็ได้แน่น
ครับ ก็มี43เหรอครับตัวเน้น
อืม
43 43 42 48ยัง4ยังอีกบาดนี้ยัง 41เนาะ
41 41
ครับยัง41
สี่หางนี่มันก็บ่หลายดอก
ครับ41ยังละ4หางนะครับ
อืม
ส่วนพี่น้อง FC มักหลัก3ก็ได้เด้อครับเด้อ
อืม
32 31
จับเอาในหันเลย
จับในนี้ได้นะครับถ้ามักหลัก3นะครับพี่น้อง FC เพื่อบางที่มันอาจจะมา3บ่คือเฮาคิดก็ได้นะครับ ล่างนะครับวิ่ง6นะครับ
ล่างวิ่ง6
ครับล่างวิ่ง6นะครับ ก็มี63นะครับ เรียกในตาราง
โอ้นี่เลี้ยงในตารางก่อนเนาะ
ครับ63 76นะครับพี่น้อง FC นี่ตัวเป็นตะยานครับพี่น้อง FC
76นี่ติ
76เลขพศเด้อพี่น้อง FC รอบนี้นะครับ เรามี89นะครับ เอาเวียนกันอยู่ในนี้นะครับเนาะเสี้ยนนาดีก็สิจับให้พี่น้องเฮานะครับก็มี63 67
เด็กพศ67พี่น้อง
ครับแล้วก็68ยัง69นะครับพี่น้อง FC ครับถ้ามาเบิ้ลเด้อพี่น้อง FC ถ้ามาเบิ้ลเบิ้ลก็คือล่างเด้อสำหรับล่างเท่านั้นนะครับเบิ้ล
อ๋อบนล่างคันสมมุติว่ามันฐานละฐานเป่าเนาะ
ครับ ครับถามมาเป่าก็คือ มีอยู่แค่สองหางนะครับมี99นะครับกับ66นะครับ
เนาะ
ครับมีแค่
เลขตัวเดียวกันนะพี่น้องกลับหัวกลับหางกัน
ครับผม ครับผม
6699ปากกาแดงขีดได้เลขวิ่ง
โอ้เลขวิ่ง วงกลมให้เราแล้วเลขวิ่ง
เออลงกลมไปเลย
ครับ ใส่โลโก้ก่อน
แต่ว่าอันนั้น
ใส่โลโก้ก่อน
บ่เน้นให้เนาะมักส่วนตัวตัวใดบ่บนล่างนี่
มักส่วนตัวบน
ครับ
เดี๋ยวเน้นให้ครับ43
43 48
48นะครับ ส่วนล่างนะครับเน้นมัน
ล่าง
อยากเน้นตัวนี้เหรอพ่อสอว่ามันมาส่วนครับ เอาเน้นรถเนาะพอเตรียมเนาะ
เน้นรถเน้นรถ
67
อย่าแต่มันอันละ
ครับ69นะครับ
อ๋อ67 69พี่น้อง
มักแห้งเลขเบิ้ลก็คือเก่าๆนะครับกับ 66มักแห้งที่สุดเลยเพราะว่า
ครับ บ่แน่เด้เลขเป่า
สั่งลอตเตอรี่ไว้แล้วนะครับเพราะว่ามันซื้อง่าย
ครับ
เลยลองเบิ้งนะครับ99กับ66
เนาะพอแต้มอ่านรถ
บ่ให้เจ้าพลิกเป็น
ก็อ่านเด้
บ่เอาให้ค่อยบ่อ่านก่อนซั่นน่ะ
พอแต้มอ่านมันย้ายเลย
เพราะว่าผมปิ้นบ่เป็น ก็มีแค่นี้เนาะพอเสี้ยนนั่นดีเนาะ
ครับครับมีแค่นี้ครับ
ครับผมเอาขอบคุณอะไรครับผมครับผมประสบผลมันเนาะ
ครับ
FC เนาะ
FC ก็พิจารณาเบิ่งครับเพราะว่าบางที่อาจจะจับคู่บ่ครบบ่เบิดนะครับ
ครับ
ว่ามันยังอยู่79ก็มีแต่ว่ามันเด่น6นะครับเชื่อในดีเลยบ่จับให้นะครับ
นี่ ครับ เอา โศกๆมันๆใส่ปีใหม่เนาะครับเนาะเสี้ยนนาดีเนาะ
ครับครับ ครับนี่
เอาไว้ใส่โลโก้บ่ใส่โลโก้ให้บ่
เฮงๆปังๆครับ เอายังครับยัง
เอาใส่โลโก้ให้แหน่ ครับ เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้อีกทีนึงนะครับเด้อ หลาย ครับ วันที่17 มกราคม25 67 67มัน 66
ฮะ หลงพศอีกแล้ว
หลวงพ่อสอน
โอ้โหพศใหม่เนาะ
พ่อสอนไหม
มันเลขที่ออก66บ่พี่น้อง FC เอามันก็หัวกับเวียดมามื้อนี้เนาะ
เออ
ก็เลยลืมครับ
นะครับ67แต่ว่าเลขพศอย่าลืมนะครับเด้อเขากับเลขสูตรเพิ่นพร้อมพอดีตัวเน้นพร้อมนะครับเอาส่วนบนนะครับเด้อวิ่ง4ครับส่วนเลขในตารางก็2 8 3 1 4 4ครับจับวิ่นกันกับ4 3 4 2 4 8 4 1เนาะครับเนาะ ครับเซียนนาดีเพิ่นเน้นให้ที่43กับ48นะครับ เอาส่วนล่างเลข ในตารางก็6 3 7 6 8 9ครับจับวิ่นกันมี6 3 6 7 6 8 6 9กันเบิ้ลกันเป่ามันเด้อพี่น้องเด้อ9966เนาะครับเนาะ ครับเอาจะได้ไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะพี่น้องเนาะ ครับคอยโชคๆมันๆกันใส่ส่งท้ายปีใหม่ ก็วันที่17เนาะพี่น้องเนาะ ไปเข้าไปครึ่งเดือนแล้ว ครับ เอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจพ่อแต้มนำ นะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้มครับ ครับปีใหม่นี้พ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับเด้อความเจ็บใหญ่ใดความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม